สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับ Pony Slot อีกเช่นเคยนะเพื่อนวันนี้นะคะ Pony ก็อยู่ที่หน้าเกม Wild Fireworks นะคะ อยู่ในค่าย pgslot เหมือนเดิมนะ เกมในตำนานอีกหนึ่งเกมเหมือนกันนะเพื่อน ก็ใครนะคะสนใจนะคะ อยากจะลองเล่นดูนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้ก็แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะ เพื่อนจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นของโพนี่นะคะ ก็มารีวิวเหมือนเดิมได้หรือเสียก็ไม่ซีเรียสขอแค่มารีวิวให้ดู เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ขอย้ำไว้เลยนะคะ คือเด็กอะสำคัญที่สุดเลยคือเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปดอะควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่ใช่ว่าดูไม่ได้นะดูได้แต่ต้องมีผู้ใหญ่ดูด้วยเพื่อเด็กถามเนาะว่ามันคืออะไรเกมยังไงอยากเล่นบ้างไม่ได้นะ เด็กมันไม่ควรเล่นแน่นอน โอเคเพื่อนเดี๋ยวเรานะคะ จะกดเข้าไปในเกมกันเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเราเล่นเนี่ยจะรอดหรือเปล่าเนาะก็นานๆทีเล่นเกมนี้ทีนะโอเค ขอปรับ bet สักสี่บาทหรือแปดบาทเองอะขอแปดบาทก็แล้วกันนะ วันนี้ขอทุนมาสามร้อยบาทนะคะ วันนี้ทุนน้อยเหลือเกินอ่ะลองเล่นทุนหลักร้อยดูบ้างนะคะเผื่อจะแตกหลักพันนะโอ้โห มา scatter นะคะก็สามตัวนะคะ ก็เข้า free game แล้วเข้าช่องไหนก็ได้นะ แต่พวกลายเดิมพันเนี่ยต้องมาจากซ้ายไปขวาเท่านั้นนะคะเพื่อนมาดอกดอกสองโอ้โห อันนี้คือปรับเล่น auto แล้วก็ปรับเทอร์โบนะคะ เล่น auto สามสิบ ปรับเทอร์โบแบบรวดเร็วทันใจ โอ้ scatter มาแค่สองตัวเอง มา อือหือ เกลือไม่จะเกลือไปไหน เกลือไปไหน โอ้โห อือหือสี่บาท ยังไง อือหือ เกลือจัดนะเพื่อนเกลือจัด โอ้เออ เคมาสวย ยังไง อันนี้กับพลุเหรอพลุมั้ง อืม ประทัดพลุอะไรประมาณเนี้ย เกมนี้เกี่ยวกับพวกประทัดกับพลุเกี่ยวกับมันคล้ายๆเทศกาลในประเทศจีนอ่ะเพื่อน อันนี้คือปรับปิดเทอร์โบแล้วนะ ให้เล่นแบบธรรมดานะคะ มาดูซิรอดเปล่านะคะ อยากจะลองเล่นดูก็สามารถสมัครเข้ามาลองเล่นดูได้นะ โอ้โห scatter จะเข้าหรือเปล่าเพื่อนลุ้น โอ้โห ไหลยาวเลย อืออย่าลืมนะคะ เข้ามาชมคลิปของโพนี่แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อน อือเคมา โอ้โห แจกหนักอยู่นะ เออ สามบาท โอ้โห เพื่อน โอเค อืม มา เกลือเปล่า อืม โอ้โห scatter เข้า โอ้โห scatter เข้าสามตัวนะคะ มา อีกแปด free game มา ยังไงต่อ อือ คิวมา สวย เออ เก้าสิบหกบาทนะคะ ในรอบเข้า free game แจกยากอยู่นะ เออ คือเกมตัวนี้เขาเพิ่ม <laughs> เขามีตัวคูณไว้เรียบร้อย เขาตั้งไว้เรียบร้อยนะว่ามันแจกอะไรยังไง สัญลักษณ์มันแจกเท่าไหร่นะคะ โอ้โห ตัววายมา สวย อือหือ สามร้อยหกสิบ ยังไง สองร้อยสี่สิบ อือหือ ดอกนี้ big win เอาละเฮ้ย งานนี้ อือหือ ไม่เก้าวินนะเพื่อน ระดับซุปเปอร์ ซุปเปอร์จ้า หกร้อยบาทจ้า เหลืออีกสี่ free game เพื่อนๆกำไรมาแล้วคึกเลย คึกเลยนะเพื่อน กำไรมาห้าร้อยสองบาท เออ แปดสิบสองบาท โอ้โห ตื่นเต้น เจมาสวย ยังไงต่อ โอ้โห อีกสอง free game อือหือ วายไม่ลง เออ อันนี้ ยังไงต่อ เสียดาย โอ้โห ยี่สิบสี่บาท ยังไงต่อ โอ้โห เอไม่ลง เอ เอไม่ลงช่องแรก โอ้โห แปดร้อยสิบสองบาท โอเค ก็ได้กำไรอยู่นะ แต่อยากให้แตกหลักพันดูอะ ขอปาเป็ดก่อนแล้วกันนะ <laughs> ไม่ไหววะ อืม ขอเล่นก่อน ดูซิมันจะแตกให้อยู่ต่อเนื่องเปล่า ถ้าได้กำไรหรือได้เข้า free game แล้วนะ พูดไปเสียงเริ่มเปลี่ยน งง โอ้โห จี๊ดปัง จี๊ดปังนะเพื่อน โอ้โห จี๊ดปัง โอ้โห นึกว่าดินสอเทียนนะ สีเทียนนะเมื่อกี้ ต่อเนื่อง โอ้โห ร้อยสิบสองบาท โอ้โห ยังได้อยู่ โอ้โหเพื่อน ได้เยอะอยู่เด้ ได้เยอะอยู่เด้ โอ้โห ขอปรับเบ็ดก่อนแล้วกัน อือหือ โอ้โห ยังไง โอ้โห โอเค กำไร กำไรมาแล้ว โอ้โห ขอปิดเทอร์โบก่อน หรือขอปรับดี มา ขอเล่นอีกอีกสักนิดนึง สองสามตาพอเลย โอ้ย มันยังแจกให้อยู่ โอ้โห เพื่อนๆ มันทำไมมันใจดีขนาดนี้วะ มา เออ ขอปลาเบ็ดสี่บาทก่อนแล้วกัน เอาเล่นให้มันเสร็จเสร็จหมด เอาแค่ทุนพันเดียวพอ เอากำไรพันเดียวพอนะคะ กำไรเนี่ยเราได้ประมาณเจ็ดร้อยนะ ทุนเรามานับดิดิ แปดเก้าสิบ เออ อีกสามร้อยเป็นทุนเรา โอเคเพื่อนก็ไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะ วันนี้นะคะ ก็พึงพอใจกับกำไรที่ได้เลยนะ ก็อยากจะลองเล่นก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย